สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเรื่องราววันนี้ฮะเป็นส่วนของอัปเดตล่าสุดในส่วนของ Google Chrome ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ Google Chrome ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้ครับและวิธีการนี้สามารถใช้ได้เฉพาะในส่วนของ Android เท่านั้นหรือในส่วนของคอมพิวเตอร์ครับผมในส่วนของ iPhone หรือ iOS ยังไม่สามารถใช้ได้ครับอัปเดตนี้มันทำอะไรได้มีประโยชน์ยังไงครับเดี๋ยวผมสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูฮะเช่นตอนนี้ครับเราอยู่ในเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งครับผมและเราต้องการที่จะแชร์คำพูดบางอย่างไปครับโดยปกติเมื่อมาถึงในส่วนของหน้าเว็บไซต์นี้เราจะเลือกใช้วิธีการแชร์โดยการ Copy ข้อความใช่ไหมครับ Copy ข้อความแบบนี้ครับผม และจากนั้นเลือกการแชร์ที่อยู่ในส่วนของข้อความที่เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับพอเราเลือกที่จะแชร์ไปแบบนี้ฮะในส่วนของการคัดลอกข้อความหรือว่าการแชร์ไปในไลน์ต่างๆครับผมเวลาที่เราแชร์ไปครับคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อส่งให้เราแชร์และเป็นข้อความแบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเราแชร์โดยการแชร์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้ฮะมันดูยุ่งยากครับเพราะข้อความที่เราต้องการจะแชร์จริงๆเนี่ยมันมีเพียงแค่ข้อความสั้นๆในส่วนเฉพาะบทความนี้เท่านั้นครับในส่วนของอัปเดตล่าสุดของ Google Chrome ที่มันไม่ใช่ Google Chrome ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ฮะเราจำเป็นต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับที่ Play Store หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะโดยการค้นหาคำว่า Google Chrome เหมือนกันครับแต่ว่าเป็น Chrome 90 ครับผมลองค้นหาคำว่า Chrome 90 ตรงนี้ดูแล้วกันครับผมจริงๆมันก็เวอร์ชัน90 นั่นแหละแต่ตัวที่เราต้องการจะใช้จริงๆก็คือในส่วนของ Chrome Beta ตรงนี้ครับสังเกตนะฮะมันจะมีคำว่า Beta ตรงนี้และในส่วนของไอคอนก็จะมีคำว่า Beta ตรงนี้เช่นกันครับไอตัว DEV ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะฮะเราทำการดาวน์โหลดตัวที่เป็น Chrome Beta ฮะหาง่ายๆคำว่า Chrome Beta ครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้า Chrome Beta นี้เข้ามาเลยครับคำว่า Beta หลายๆคนอาจจะยังงงและสับสนอยู่ว่ามันคืออะไรมันก็คือเวอร์ชั่นทดลองใช้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับมันก็คือ Chrome ทั่วไปแหละแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันทดลองใช้ที่เขาเอามาให้เราทำการทดลองใช้ก่อนที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเวอร์ชันถัดไปอีกทีนึงครับทีนี้เรามาเปิดเจ้าตัวนี้อีกทีนึงครับคุณผู้ชมฮะคลิกไปเลยฮะยอมรับ ต่อไปครับผมต่อไปก็คลิกไปเลยฮะโอเคอะไรก็ไปครับทีนี้ฮะเรามาทำการค้นหาข้อความต่างๆอีกทีนึงนะครับผมปลูกผักแล้วกันฮะหาคำเดิมครับผมปลูกผักครับผมปลูกผักครับ ปลูกผักนะฮะเดี๋ยวเราทำไปนะครับอุ้ยทำไมมันงุนงงและสับสนจริงๆเลยปลูกผักเอาพิมพ์ผิดไปอีกครับเป็นว่าหาตามนี้แล้วกันครับ เราก็มาเลือกข้อความที่เราต้องการจะแชร์เลยฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความส่วนหัวที่มีความสำคัญและก็เร้าใจในการดูครับจากนั้นฮะเราก็มาเลือกในส่วนของการแชร์ตรงนี้ครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างกับครั้งแรกเลยนะแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็ครับนั่นก็คือแทนที่เราจะเพียงแค่คัดลอกข้อความไปเฉยๆเรามาเลือกตรงนี้เลยครับลิงก์ไปยังไฮไลท์ฮะพอเราเลือกลิงก์ไปยังไฮไลท์นะแตะเข้าไปครับและทำการแชร์ฮะทำการแชร์สมมุติเราทำการแชร์ไปในไลน์เช่นเดิมนะครับผมแตะเข้าไปในไลน์ฮะทำการแชร์เช่นเดิมเลยนะครับส่งเข้าไปฮะสิ่งที่มันแตกต่างนะครับจากการแชร์ลิงก์โดยปกติทั่วไปก็คือ หากเราต้องการ Copy เพียงแค่ข้อความมาแชร์ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่หากเราทำแบบวิธีที่เราทำเมื่อสักครู่ในการใช้ Chrome Beta ฮะ มันจะมีข้อความในส่วนที่เราระบุไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการเฉพาะข้อความในส่วนนี้ของเว็บไซต์เท่านั้นฮะ จะเป็น 4-5 คำหรือไม่กี่ประโยคก็ได้ เลือกเฉพาะส่วนนั้นก็ได้ด้วยการลากแถบไฮไลท์ตรงนั้น และส่วนที่ 2 ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นครับ แถบสีฟ้าที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ หากเราแตะที่แถบสีฟ้าที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มันจะพาเราลิงก์ไปยังข้อความที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกโดยเฉพาะเลยนะครับแตะเข้าไปดูครับ เมื่อแตะเข้าไปดูฮะคุณผู้ชมฮะแทนที่เขาจะพาเราไปที่ข้อความทั้งหมดนะฮะหรือเว็บไซต์นั้นทั้งหมดเขาก็มาทำไฮไลท์ให้เราดูตรงนี้เลยว่าเนี่ยนี่คือข้อความที่เราต้องการให้คนคนนั้นเห็นหรือว่า คนที่รับการแชร์ของเราได้เห็นนะครับ ก็คือนี่เลยฮะข้อความเนี้ยมันมาจากเว็บไซต์ตรงนี้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาแชร์ทั้งเว็บไซต์ เพราะบางคนนะแชร์ไปทั้งเว็บไซต์ แล้วเขาก็หาข้อความที่เราแชร์ตรงนี้ไม่เจอ แทนที่เขาจะทำแบบนั้นนะครับ เราแชร์ไปเลยว่าข้อความตรงนี้มันอยู่ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีง่ายๆครับที่แบบเจาะลึกไปเลยตรงประเด็นไปเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องไปเสียเวลาแชร์ทั้งลิงก์นะครับหรือไม่ต้องไปเสียเวลาก๊อปข้อความทำแบบนี้ไปเลยแล้วเขาก็จะเห็นเองว่าข้อความนี้มันมาจากเว็บไซต์นั้นโดยตรงครับเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่อัปเดตล่าสุดในส่วนของ beta ของ Chrome ทำให้ครับคุณผู้ชมฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ